สวัสดีกันด้วยนะ อยู่กับจอมทีวีนะฮะ ก็จะมารีวิว ไอ้นี่นะฮะ Minecraft 0.14.0 นะครับ ก็บิวอันนี้เป็นบิว1นะฮะ แบบทดลองระดับ1ก็เรามาดูกันว่าของมีอะไรบ้างนะฮะ โอ้เฮ้ย โอ้โห <coughs> อ๋อไม่ใช่ อันนี้ระเบิด <coughs> โคตรแปลก นี่นะฮะ มีที่บรรทุกระเบิดด้วย บรรทุกหีบก็มี อะไรวะ นี่อย่างเฟี้ยว เฟี้ยวเงาะเลยอ่ะ แหม คนทำนี่ไม่เข้าใจคิด โอ้ ปกติภาคก่อนๆนี่รางรถไฟจะไม่มีแสง แบบว่าจะไม่มีไฟนะฮะ แต่อันนี้ไม่เฮ้ย จะมีไฟพูดผิด <laughs> แต่อันนี้ไม่มีไฟอ่ะ เจ๋ง เหมือนเริ่มเหมือนในคอมแล้วนะฮะ เดี๋ยวนี้เริ่มเหมือนในคอมมากเลย <coughs> วันนี้พูดเยอะไม่ได้ ตลกไม่ได้ฮะ เจ็บคอ <coughs> โอ้โห นี่ไง รถหีบ รถหีบ แต่อย่าผวนนะฮะ ผวนได้แหละ แต่มันไม่เหมาะสมรถหีบ รถหีบเนาะ มีอะไรก็ว่ามา ไม่รู้จักใครวะ โอ้ เราสามารถใส่ของลงหีบ แล้วก็ส่งไปทางเพื่อนบ้านได้ เอา มันไม่ไป อ๋อ ลืมปักไอ้นี่ ปักแท่งเสียวดึก ทุกท่านอาจจะรู้นะ แท่งเสียวดึกคืออะไร ก็ อย่าไปสนใจมันเลยนะฮะ แท่งเสียวดึก นี่ก็คือ รถขน กระเป๋า เรียกง่ายๆ อันนี้รถขน TNT นะฮะ อันนี้ก็รถใส่อะไรก็ได้นะฮะ เราจะไม่พูด เราจะพูดสั้นๆว่ารถใส่อะไรก็ได้นะฮะ เราจะเซ็นเซอร์ มีอะไรอีกไหม มีอะไรเพิ่มมาใหม่ไหม ครับ มีไข่เพิ่มมาใหม่นะฮะ นั่นก็คือไข่ แม่มดนะฮะ อันนี้ก็ โอ้ย อันนี้ก็มีอยู่แล้วนะฮะ แล้วอันนี้อะไรเอ่ย ไข่แก๊ป ไข่แก๊ป แล้วก็ อันนี้ตัวอะไรวะ นะฮะ ก็เพิ่มมาประมาณนี้ อ๋อ มีที่ drop ของด้วย ที่ drop ของนะฮะ ที่ drop ของกับ ที่ยิง เรามาทดสอบกันเลยดีกว่า ที่ยิงกับที่ drop ของ อันนี้เป็นที่ drop ของเหรอ อันนี้ อ๋อ อันนี้ที่ drop อันนี้ก็ ที่ยิงปะ มึงขำอะไร ทิ้งด้วยอันนี้คือที่ยิง อันนี้ก็ที่ drop ป่ะ อันนี้คือที่ drop มา นี่ อันนี้ที่ยิง อันนี้ที่ drop อันนี้ที่ยิง อันนี้ที่ drop โอเค เราก็จำได้ละอันนี้ที่ยิง อันนี้ที่ drop โอเค มีอะไรอีกไหมอ๋อ มีรูปด้วยฮะ ที่แบบว่าใส่อะมึงจะหัวเราะทำไมเนี่ย นี่ แล้วเราก็เอาอะไรมาใส่ อะไรมาใส่ก็ได้ อ๋อ สวยงาม สวยงาม มองอะไรตบหน้า นะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ หรือว่าอาจจะมีวะ เฮ้ย นี่กระถังใส่น้ำ ไอ้หยา กระถังใส่น้ำ มันขำอีกอะ เฮ้ย แต่ทำไมใส่ลาวาไม่ได้ ใส่ได้แต่น้ำครับท่านผู้ชม เอาเวรกรรม ใส่ไม่ได้ เวรกรรม เวรกรรม ใส่ผิดอีกแล้ว ตายตายตาย ก็ใส่ได้ ใส่น้ำได้นะ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรเพิ่มอีกไหม อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของนะฮะ ที่ใส่ของ แบบว่าเหมือนอันเนี้ย เหมือนอันเนี้ยครับ ก็ไว้ใส่ของได้ อันนี้น่าจะใส่ลาวาได้ใช่ไหมวะ เดี๋ยว ใส่ของได้ จริงด้วยฮะ ไว้ใส่ของ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ก็จะมีอยู่แล้วเป็นกับดักนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยเห็น อันนี้เป็นที่แบบว่าเพิ่มระยะการไกลของทอส กลไก การไกลกู <laughs> นะฮะ ก็ โอเค ก็หมดแค่นี้ เฮ้ย ผมลองดูก่อนว่าเราจะสร้าง Wither ได้หรือเปล่า รู้จัก Wither ไหมฮะ ไอ้สามหัวฮะ โอเค ไหนเราลองดูเซล ได้ Wither ถ้าได้นี่ก็บรรลัยทั้งบ้าน ไม่ได้ โอเค งั้นเดี๋ยว ผมขอทดสอบอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ นั่นก็คือ ประตูนรก นะฮะ ว่า มีข้อได้ข้อเสียอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวจะมาดูกัน ไหนเราลองวาร์ปไปดูซิ มันเร็วขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ก็แบบว่าเร็วขึ้นกว่าเดิม แต่มันติดอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือ แม่ง เดินไปเดินมาไม่ค่อยเจอซอมบี้พิกนะฮะ เหมือนเดิมอยู่ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แต่เสียดายตรงอย่างหนึ่งนะ ไม่มีที่ มันไม่มีที่วาร์ปไปแบบว่าเมืองมังกร ผมอยากไปสู้มังกรมากเลย ก็ นะฮะ ก็มีอุปกรณ์ อุ้ย ระเบิดจุดเอง เอามึงหัวเราะอะไร <laughs> แล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะใครได้ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ แหมไม่ปิดอ๋อ